สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมไตนะครับ ทางช่อง YouTube เอ พี Shop พัทลุงนะครับ วันนี้เรามีสาระดีๆมาฝากครับ ไม้กระดานอัด ขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ ใช่หรือไม่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันก่อนนี้ไปซื้อไม้กระดานอัดนะครับเล่นจนผม ตะลึงไปเลยนะครับร้านใหญ่เลยร้านยักษ์ใหญ่เลยใหญ่ที่สุดใน ในจังหวัดเขาว่าได้นะครับ มีไม้กระดานอัดหลากหลายหลายแบบมากนะครับ และจะมีป้ายรา ราคาติดอยู่ไซส์ติดอยู่ ขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ แบบนี้ก็เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบทุกแบบเลยฮะ จะเขียนแบบนั้นหมดเลยครับเล่นที่ผมตกใจเลยครับ เพราะว่าผมตี โครงข้าวหลังคาไว้แล้วว่า เมตร ยี่สิบสองคูณสองเมตรสี่สิบสี่ ได้ถามพนักงานขายครับ ถามพนักงานขายว่า น้อง ไอ้กระดานอัดนี้มันมี ไซส์นี้หมดเลยเหรอพนักงานบอกว่าใช่ครับพี่ เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบหมดเลยครับ อ้าว เราก็ตกใจสิ เพราะตีโครงคร่าวไว้แล้วครับกลัวมันไม่ลงตัวไง นึกว่าเขาเปลี่ยนไซส์แล้ว แล้วถามพนักงานบอกว่าปกติเนี่ยพี่เคยซื้อเมตรยี่สิบสองคูณสองเมตรสี่สิบสี่นะ อ๋อใช่ครับพี่ใช่พนักงานตอบ ไอ้มาตรฐานมันก็เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบอ่ะพี่อีกสองเซนก็แถมให้มาโอ้ยเล่นจนเราตกใจเลย ไอ้เราไม่ค่อยมั่นใจแล้ว เพราะตีโครงข้าวไว้แล้วมันใช้เยอะใช้เกือบสามสิบแผ่นนะครับ ประมาณแปดสิบตารางเมตรนะครับที่ตีโครงเอาไว้ฮะ ถ้าเมตรยี่คูณสองเมตรสี่นี้ ไม่ลงตัวแน่นอนเลยครับยุ่งยากลำบากมากเลยครับเพราะว่าผมตีไว้โครงหลังคาและไว้ตีเพดานเพดานก่อนแล้วมุงเป็นชิดทับ เพื่อกันความร้อนด้วยเพื่อความสวยงามด้วยครับ แล้วก็ไม่มั่นใจเลยเดินกลับที่รถไปหาตลับเมตรมาวัดดู หาตลับเมตรมาวัดดูนะครับโอ้ยโล่งอกเลยครับ มันก็เมตรยี่สิบสองคูณสองเมตรสี่สิบสี่แล้วครับ นั่นแหละครับแต่ส่วนมากช่างมืออาชีพก็เรียกติดปากกันว่าเมตรยี่คูณสองเมตรสี่เมตรยี่คูณสองเมตรสี่ ครับ แล้วก็ขนาดร้าน ขายวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆเลยฮะยังติดราคายังติดขนาดว่าติดไซส์ว่าร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบเนี่ยเล่นจนจนผมงงเลยฮะ และอย่าง เรามันช่างสมัครเล่นใช่ป่ะไม่ใช่ช่างมืออาชีพ และบางคนไม่เคยสัมผัสไม่เคยใช้กระดานอัดมาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าขนาดไหนแน่เพราะเดินไปเขา ถ้าถามช่างช่างบอกเมตรยี่คูณสองเมตรสี่ ถ้าดูไซส์ที่เขาเขียนไว้ที่ในร้านใหญ่ๆเขาขายก็บอกว่า ร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบเมตรยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้วัดก่อนปุ๊บเรามาถึงตีโครงคร่าวเลยจะสั่งทำเลย ผิดพลาดเลยครับ เพราะถ้าเป็นแผ่นสองแผ่นไม่เป็นไรนะแต่แล้วถ้าเราปูเยอะๆอย่างนี้ฮะ หลายๆแผ่นเยอะๆอย่างนี้ครับเสียหายเลยครับระบบเสียหายเลย เรา มันแค่ไขลำบากแล้วครับ ที่ผมตีโครงคร่าวไว้เผื่อไว้ข้างละห้ามิลนะครับ ฝั่งด้านแนว ฝั่งด้านเม็ดยี่ก็ ระยะห่างห้ามิล ฝั่งด้านสองเมตรสี่สิบก็ระยะห่างห่างห้ามิลกันลื่นเอาไว้ครับมันก็ลงตัวพอดีเลยครับเนี่ยผมตีออกมาแล้วมันก็ลงตัวพอดีเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าทำไม เขาถึงใช้ ความยาวเมตรยี่สิบสองคูณสองเมตรสี่สิบสี่นะครับที่จริงมันเมตรยี่คูณสองเมตรสี่มันจะก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ หนึ่งฟุตนะครับมันจะมีสามสิบ สามสิบเซนจุดห้านะครับสามสิบเซนจุดห้ามิลนะครับหนึ่งฟุตเนี่ยอย่างตลับเมตรนี่มันจะมาไล่เรียงกันเลยนะฮะเนี่ยสิบ สิบสองฟุตอ่าสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วเท่ากับหนึ่งฟุต สามสิบ จุดห้ามิลเท่ากับหนึ่งฟุตอ่าครับมันจะมาคู่กันเลยนะครับมันจะดูง่ายนะครับถ้าเรามาที่ หกสิบเซนนะครับอ่าสองฟุตมันเท่ากับหกสิบเอ็ดเซนแล้วนะครับเนี่ยดูกันง่ายๆนะครับ อ่ามันจะมาที่หกสิบเอ็ดเซนแล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น สัตว์ไม้กระดานอัดเป็นพลัดฟูดหรือสมาร์ทบอร์ดอะไรแบบนี้ครับจะจะเป็นสี่คูณแปด สี่คูณแปดหมดเลยครับ มันจะมาไซส์เดียวกันหมดเลยครับ ไซส์มาตรฐานเลยครับ ไม่เหมือนของทางราชการนะครับเขาจะเขียนมาเป็นมิลเลยครับถ้าเป็นแบบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบคูณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อะไรประมาณนั้นครับเนี่ยของถ้าของทางราชการก็จะเขียนมาเป็นมิลเลย รายละเอียดเป็นมิลเลยมันมันจะอ่านค่ายากกว่านี้ ในหนึ่งฟุตเนี่ยมันจะมี ยาวมาห้ามิล สามสิบเซนห้ามิลสามสิบเซนห้ามิลสามสิบเซนห้ามิลมาคูณสี่มันก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสองอ่า ความยาวเหมือนกันสามสิบเซนคูณนะสามสิบเซนจุดห้ามิลสามสิบเซนจุดห้ามิลสามสิบเซนมาคูณแปดครับมันก็สองร้อยสี่สิบสี่ ครับ นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็มีมาฝากกันแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ